เมื่อคืนกับน้องๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อย คือเรากังวลเหมือนกันเพราะว่า คดีนี้มันพลิกไปพลิกมาหลังจากที่อัยการ สั่งไม่ฟ้องแล้วก็ไปถึงอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง แล้วก็มีความเห็นแย้งของ DSI อะไรอย่างเงี้ย เราก็พอมาถึงชั้นนี้มันก็เริ่ม ใจหนึ่งผมเองเนี่ยเราอยากให้เข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วเดินหน้าเลยแล้วก็พิสูจน์กัน ก็ดีกว่าที่มาแบบโดนยำทุกปีแต่เราในใจเราก็ลุ้นอย่างเดียวคือ ลุ้นเรื่องของการประกันตัว แต่ก็สองจิตสองใจคือเราทำงานตรงที่ว่าเราทำงานตัวนี้ด้วยเราทำงานการสืบสวนสอบสวนในข้อเท็จจริงพยานหลักฐานอะไรเงี้ย แต่เราเห็นหลักฐานแล้วเราแบบ คือเราสู้ได้อะเราไม่ได้ทำความผิดเราบริสุทธิ์เราก็เห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไปไม่มีใครไปทำการกระทำแบบมันไม่ได้เกิดขึ้นในเรื่องจริงแบบเนี้ย เราก็เชื่อว่าถ้าศาลเห็นนะเรา ก็ยังมีใจนิดๆว่าถ้าศาลเมตตาจากกระบวนการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DNA หรือว่าของไมโตคอนเดรียที่เขาอ้างเนี่ย เราก็มีความหวังตรงนั้นว่าถ้าศาลเห็นตรงนั้นเราคิดว่าจะเมตตาในกระบวนการเนี่ยโทษมันประมาณประหารชีวิต คือที่เราหนักใจเพราะว่าเขาแล้วครั้งที่แล้วที่เราประกันเนี่ย800,000แต่ครั้งนี้เราก็ลุ้นว่า800,000หรือ1 ล้านเพราะพี่มนูเขาเตรียมไว้ล้านหนึ่ง แล้วโทษมันถึงประหารชีวิต อันนี้กังวลเพราะว่า ข่าวก่อนนั้นเนี่ยมันก็มีทุกเรื่องว่าบางทีโทษต่ำบ้างสูงบ้างหนีบ้างอะไรบ้างศาลก็ไม่ให้ประกัน แต่โทษของเราเนี่ย มันโทษมันสูง เราก็กังวลใจเพราะว่าหนึ่ง เราที่เราเพิ่งกลับรับราชการเราก็อยากทำงานเราก็อยากพิสูจน์ตัวเองว่าคือเราเป็นผู้พิทักษ์ป่ากับน้องๆทุกคนเป็นผู้พิทักษ์ป่าเราต้องการที่จะกลับมารักษาป่ารักษาสัตว์ป่าคืนมาทวงคืนมาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทำหน้าที่ได้เราก็ถ้าเขามอบหน้าที่เราเราก็จะทำ พอเข้าไปในรั้วตรงนั้นเนี่ย ตั้งแต่ตอนเช้ามาพอมาเจอ DSI แล้วก็เจอทางอัยการเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเหมือนเอ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ ท่านอัยการเองทาง DSI ที่มาร่วมด้วยนะ ก็ถามก็ได้คุยกันเขาบอกเขาไม่ได้ค้านไม่ได้คัดค้านการประกันโอ้อันนี้เปาะหนึ่งแล้วหลุดไปเปาะหนึ่งแล้วพอเข้าไปชั้นศาลเรารู้สึกว่าช่วงนั้นนะเรา ไม่ได้คิดอะไรแล้วเราไม่ได้กังวลเรื่องการประกันตัวแล้ว เหมือนกันนั้นศาลก็ เราก็ดูจากศาลนะ ถ้าท่านเมตตาดูจากที่ท่านซักถามท่านพูดคุยอะไรเงี้ย ก็ประมาณ ว่าเราพอรับสัมผัสได้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็แต่ศาลองค์คณะที่มารับคดีเนี่ย ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประกัน แต่ท่านก็บอกว่าได้ยื่นประกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ได้ทำทุกอย่างแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ รอพิจารณาช่วงบ่าย
อะไรที่ทำให้ศาลพิจารณาให้ ประกันตัวอนุญาตให้ประกันตัว
เพราะศาลเห็นว่าเราเป็นเจ้าที่ของรัฐหนึ่งนะแล้วก็คดีที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ไปคุกคาม ตัวอะไรที่มันมีพยานหลักฐานสองเราไม่เคยหนีไม่เคยอะไรไม่มีพฤติกรรมอ่ะเราก็ไม่เคยไปไหนเราก็ไปรายงานตัวปกติคือเราเป็นเจ้าที่ของรัฐที่ประพฤติตนมาอย่างนี้ตลอดเราก็ไม่เคยหลบหนีเรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวนของกระบวนการของรัฐเพราะฉะนั้นผมว่าตัวผมเองเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าทุกอย่างผมว่าผ่านจุดนี้ แล้วก็ ไปแย้งกันข้างในดีกว่านั้นพอตรงนี้มาปั๊บศาลก็ได้รับข่าวดีน้องก็บอกว่าศาลให้ประกันแล้วก็มีเจ้าที่ลงมาบอกศาลให้ประกันนะ ทุกคน ต้องถามน้องๆเลยขนลุกทุกคนยกมือไหว้ท่วมหัวเลย ยกมือไหว้ท่วมหัวทุกคนเลยนะผมบอกเลยว่า ทุกคนพอบอกประกันปั๊บยกมือท่วมหัวเลยบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ก็บอกน้องเลย ว่าสิ่งที่ พวกเราทำสิ่งพวกคุณทำกันเนี่ย มันทำเพื่อใครถ้าคุณทำเพื่อส่วนตัวคุณก็ต้องรับกรรมไปเพราะนั้นถ้าคุณทำเพื่อแผ่นดินงานที่คุณทำเพื่อแผ่นดินมาตลอดกับสิ่งที่เราถูกกระทำวันนี้ เราควรจะได้รับโอกาสนั้นเราควรจะได้รับสิ่งที่เราทำจากบุญที่เราทำมา บุญหมายถึงว่าผมรักษาป่ามาดูแลรักษาสัตว์ป่ามาเราได้พื้นแผ่นดินไทยที่ถูกคนอื่นโกงไปแล้วได้คืนมาอย่างเงี้ย น้องๆทุกคนไปทำพญาเสือทุกคนอยู่แก่งกระจานเราไปทุกอย่างเราได้คืนมาเป็นแผ่นดินของชาติอย่างเงี้ยโดยทั้งที่เราไม่มีส่วนแบ่งหรืออะไรต่างๆผมอยากให้ ให้พี่ๆน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยกลับมามองใหม่กลับมามองใหม่ นะครับวันนี้ คุณอาจจะถูกเล่นเกม กับองค์กรหนึ่งแล้วกัน นะครับผมพูดถึงไม่ว่าจะเป็นนอแอะเองเนี่ย นอแอะเนี่ยยังไงก็ต้องรับบทนี้ เป็นตัวละครที่น่าสงสารออกไปตั้งแทนปู่คออี้ และนอแอะวันนี้ ผมยกประเด็นวันนี้ผมพูดถึงปู่คออี้กับนอแอะฟ้องผมคนละหลัง แล้ววันนี้ให้การต่อศาลแล้วทุกคนพยานแวดล้อมลูกหลานบอกว่า ปู่คออี้กับนอแอะอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่แยกฟ้องผมคนละหลังโดยเป็นองค์กรหนึ่งนำ สองคนเนี่ย มาปั๊มมือแค่นั้นเอง แล้วมาฟ้องผมคนละเกือบ2 ล้าน หาว่าผมไปเผาบ้าน อย่างเงี้ย ไม่ต้องมากแล้วว่าเหตุจะมีหรือไม่มีไม่ต้องรู้ไม่ต้องดูหรอกนะดูว่าคนเดียวเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่คุณแยกเป็นสองหลังเนี่ย มันแทบจะไม่ต้องพูดถึงว่าใครเท็จหรือไม่เท็จใครของจริงหรือไม่ของจริงอันนี้ชัดเจน สิ่งที่ผมบอกว่าผมเตือนเลยว่าเรื่องปลูกเก้าอี้ กับพวก6 คนหน่อยอีก1เป็น7อ้างว่าผมไปเผาบ้านเนี่ยเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น แล้วก็คนที่ไปให้การเท็จให้ข้อความเท็จแล้วก็ไปแจ้งความเท็จไม่ว่าใครทั้งนั้น ก็ ต้องรับกรรมตรงนั้นต้องรับการที่ตนเองไปกระทำไว้เพราะนั้น ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณย่ำยีผมคุกคามผมต่อไปแล้ว ผมไม่ได้เอาคืนนะแต่ผมจะสอนให้รู้ว่าสิ่งที่ ไปหลงเชื่อกลุ่มองค์กรหนึ่งซึ่งสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาแล้วก็มาเขียนกันจะไปสปาแบบนี้ มันน่าจะ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำแล้วนะครับ